สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมค่ะ กลับมาพบกับครูเชอรี่อีกแล้วในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ในวันนี้นะคะ คลิปการสอนจะเกี่ยวข้องกับการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานค่ะ ซึ่งการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานจะประกอบไปด้วยรูปแบบ 3 รูปแบบนะคะ ได้แก่รูปแบบการเรียงลำดับ การเลือกกระทำและเงื่อนไข แล้วก็การทำซ้ำค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำว่าผังงานก่อนนะคะ หรือ flowchart คือการใช้ภาพสัญลักษณ์ เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึมหรือการทำงานต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบการทำงานให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สามารถใช้ผังงานเพื่อช่วยลำดับแนวความคิดในการเขียนโปรแกรม เรียกว่าผังงานโปรแกรม ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมใช้เพราะทำให้เข้าใจการทำงานของโปรแกรมได้ง่ายกว่าการอธิบายด้วยข้อความ เมื่อมีข้อผิดพลาด จะสามารถดูจากผังงานทำให้การแก้ไขหรือปรับปรุงโปรแกรมทำได้ง่ายขึ้นการเขียนผังงานจะมีรูปแบบการเขียนอยู่ 3 ลักษณะ 1. เรียงลำดับ คือการเขียนผังงานแบบเรียงลำดับจากบนลงล่าง หรือจากซ้ายไปขวา เป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุด เนื่องจากมีการทำงานเรียงลำดับไปทีละลำดับ โดยไม่มีทางเลือกหรือการทำซ้ำใดๆค่ะ 2. เลือกกระทำหรือเงื่อนไข คือการเขียนผังงานในลักษณะการนำข้อมูลไปเปรียบเทียบเพื่อเลือกกระทำ หากเปรียบเทียบแล้วข้อมูลเป็นจริง จะกระทำกระบวนการหนึ่ง หากเป็นเท็จ จะกระทำอีกกระบวนการหนึ่ง แต่หากการเปรียบเทียบหรือเงื่อนไขมีความซับซ้อน จำเป็นต้องใช้เงื่อนไขหลายชั้นเพื่อให้ครอบคลุมการเปรียบเทียบค่ะ 3. การทำซ้ำ คือการเขียนผังงานในลักษณะที่มีการกระทำกระบวนการซ้ำหลายครั้ง ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่กำหนด เรามาเริ่มต้นเรียนจากรูปแบบแรกเลยนะคะ ที่ง่ายที่สุดรูปแบบการเรียงลำดับค่ะ คุณครูจะมีตัวอย่างประกอบนะคะ ให้นักเรียนได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ การเขียนผังงานแบบเรียงลำดับ ครูจะให้ตัวอย่างการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ซึ่งก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องรู้ว่าการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยม สูตรก็คือความกว้างคูณความยาว หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่าสัญลักษณ์ของการเขียนผังงานในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง เริ่มต้นเลย เราจะต้องมาใช้วิธีการคิดขั้นตอน การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้วยคำพูดง่ายๆก่อนนะคะ ซ้ายมือของคุณครูจะมีขั้นตอนที่ชัดเจน เริ่มต้นเลยนะคะ เป็นอันดับแรก 2. เราจะต้องใส่ข้อมูลความกว้าง ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องกรอกข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ การกรอกข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ ก็คือการรับข้อมูลจากทางแป้นพิมพ์เข้าไป 3. ใส่ข้อมูลความยาว ตรงนี้ก็จะเป็นการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เหมือนกัน 2 ข้อนี้นักเรียนไปดูสัญลักษณ์ตรงกลางนะคะว่าการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ สัญลักษณ์ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมภาพที่ 3 นะคะ หลังจากนั้นแล้วขั้นตอนที่ 4 เราจะสั่งให้คอมพิวเตอร์คำนวณหาความกว้าง คูณความยาว ในข้อ 4 นี้จะเป็นขั้นตอนของการประมวลผลนะคะ ต่อไป ลำดับขั้นตอนที่ 5 ให้คอมพิวเตอร์แสดงผลลัพธ์ของการคำนวณ ซึ่งการแสดงผลลัพธ์นี้ก็จะแสดงออก ทางหน้าจอนะคะ และขั้นตอนที่ 6 จบการทำงานค่ะ แต่ละสัญลักษณ์คุณครูจะมีให้อยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำภาพสัญลักษณ์ให้ตรงกับความหมาย เอาละค่ะ มาดูด้านขวามือบ้างค่ะ คราวนี้ครูจะลองเอามาใส่เป็นภาพสัญลักษณ์แบบผังงานนะคะ 1. เริ่มต้นจะใช้สี่เหลี่ยมภาพแรกนะคะ 2. ใส่ข้อมูลความกว้าง ตรงนี้จะเป็นการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ค่ะ ซึ่งภาพสี่เหลี่ยมของเรานะคะ ก็จะเป็นภาพสี่เหลี่ยมที่ 3 นะคะ และใส่ข้อมูลความยาว ก็ยังอยู่ในรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ จะเป็นภาพสัญลักษณ์ที่ 3 เช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่ 4 สั่งให้คอมพิวเตอร์คำนวณความกว้างคูณความยาว การคำนวณคือการประมวลผล จะเป็นรูปภาพสี่เหลี่ยมที่ 7 นะคะ หลังจากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 สั่งให้แสดงผลลัพธ์จากที่เราคำนวณในข้อที่ 4 การแสดงผลลัพธ์เป็นการแสดงออกทางหน้าจอนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นภาพสี่เหลี่ยมที่ 6 นะคะ สุดท้ายค่ะ เมื่อมีการเริ่มต้นก็ต้องสั่งให้คอมพิวเตอร์จบการทำงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการจบการทำงานกับการเริ่มต้นจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างการเขียนผังงานแบบการเลือกกระทำหรือแบบเงื่อนไขค่ะ ซึ่งการเขียนผังงานในลักษณะนี้นะคะ จะนำข้อมูลไปเปรียบเทียบเพื่อเลือกกระทำ หากเปรียบเทียบแล้วข้อมูลเป็นจริง ก็จะกระทำสิ่งหนึ่ง หากเป็นเท็จจะกระทำอีกสิ่งหนึ่ง แต่ถ้าหากมีการเปรียบเทียบหรือเงื่อนไขที่มีความซับซ้อน จำเป็นต้องใช้เงื่อนไขหลายชั้นเพื่อให้ครอบคลุมกับการเปรียบเทียบ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ นักเรียนจะได้เห็นภาพง่ายๆ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะมีหลายข้อหน่อย เริ่มจากใกล้ๆตัวก่อนเลย คุณครูกำหนดสถานการณ์ให้นักเรียนลำดับเหตุการณ์ในการทำขนมเค้ก เริ่มต้นเลย ขั้นตอนแรกอย่าลืมสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นและสิ้นสุดสัญลักษณ์เดียวกันนะคะ 1. เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ภาพสี่เหลี่ยมที่ 1 ค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนของการทำขนมเค้ก ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะ ขั้นตอนการทำขนมเค้กจะเป็นขั้นตอนสี่เหลี่ยมรูปภาพที่ 7 นะคะ เป็นการประมวลผล เพราะครั้งนี้ไม่ใช่การกรอกข้อมูลทางแป้นพิมพ์ แต่เป็นการปฏิบัติและลงมือทำจริงๆ มันคือขั้นตอนของการประมวลผล ดังนั้นต้องเป็นสี่เหลี่ยมภาพที่ 7 นะคะ เมื่อทำขนมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสู่ขั้นตอนว่าเราทำขนมเค้กเสร็จ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเค้กอร่อย เพราะฉะนั้นจะมาอยู่ในสี่เหลี่ยมที่ 4 นะคะ ก็คือทางเลือกหรือว่าเงื่อนไข เค้กอร่อย ถ้าเค้กอร่อยมันเป็นจริง คือมันอร่อยจริงๆ เราก็จะมาสู่กระบวนการต่อไปคือเก็บไว้กิน ก็คือการประมวลผลว่าเราจะเก็บไว้กิน แต่ถ้าเค้กไม่อร่อย มันเป็นเท็จนั่นเอง คือเราทำแล้วมันเป็นเท็จ มันไม่อร่อย เราก็จะสู่ขั้นตอนเงื่อนไขอีกด้านหนึ่งก็คือเราจะทิ้งไปนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราแยกเรียบร้อยแล้วว่าเค้กอร่อยหรือไม่อร่อย หลังจากนั้นเราก็จะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ กระบวนการของการสิ้นสุดนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างของการลำดับเหตุการณ์การทำขนมเค้กนะคะ แบบมีเงื่อนไขว่าอร่อยหรือไม่อร่อยค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นลำดับเหตุการณ์การเล่นเกม เงื่อนไขก็คือถ้าเล่นเกมแล้วมันเป็นจริง ก็คือผ่านด่าน แต่ถ้าเล่นเกมแล้วมันไม่จริง เป็นเท็จก็คือไม่ผ่านด่านนะคะ นี่คือเงื่อนไขของโจทย์ข้อนี้ เรามาเริ่มต้น อย่าลืมภาพสัญลักษณ์ด้านซ้ายมือนะคะ เริ่มจากการเริ่มต้นนะคะ สัญลักษณ์คือภาพที่ 1 ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนจะเล่นเกม นักเรียนก็ต้องเข้าเกมก่อน จะต้องเป็นภาพสัญลักษณ์ก็คือรับข้อมูลจากทางแป้นพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นกรอกรหัส กรอก username กรอก password นะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมภาพที่ 3 ค่ะ ต่อไปเข้าสู่กระบวนการเงื่อนไขก็คือเล่นเกม ถ้านักเรียนเล่นเกมแล้วชนะ มันคือเป็นจริง ก็คือจะผ่านด่าน การผ่านด่านเราต้องการให้เขาแสดงสัญลักษณ์ออกทางหน้าจอ เพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนภาพสี่เหลี่ยมเป็นภาพที่ 6 นะคะ แต่ถ้านักเรียนเล่นไม่ผ่านด่าน ก็จะแสดงผลออกมาทางหน้าจอว่าไม่ผ่านด่าน เมื่อเล่นเกมและสร้างเงื่อนไขครบแล้วทั้งผ่านด่านและไม่ผ่านด่าน สุดท้ายสัญลักษณ์ก็คือจบการทำงานหรือว่าสิ้นสุด จะใช้สัญลักษณ์เดียวกับเริ่มต้นนะคะ เพิ่มให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลำดับเหตุการณ์การถ่ายภาพ เงื่อนไขของการถ่ายภาพก็คือ ถ้าเราถ่ายภาพแล้วภาพสวย เราก็จะเก็บไว้ แต่ถ้าภาพถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวย เราก็จะลบทิ้ง มาเริ่มต้นการเขียนผังงานนะคะ สังเกตสัญลักษณ์ไหมคะ เริ่มต้นเป็นสี่เหลี่ยมภาพที่ 1 เสมอนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการถ่ายภาพ ซึ่งการถ่ายภาพไม่ได้รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์นะคะ แต่เป็นการกระทำซึ่งอยู่ในสี่เหลี่ยมการประมวลผลนะคะ หลังจากนั้นเข้าสู่เงื่อนไขที่บอกว่าภาพสวยไหม ถ้าภาพสวยก็คือเป็นจริง เราก็จะเก็บภาพไว้ แต่ถ้าภาพถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวย มันเป็นเท็จ เราก็จะลบภาพทิ้ง หลังจากนั้นเมื่อเราเลือกเงื่อนไขเสร็จแล้วก็จะจบการทำงาน หรือว่าสิ้นสุดการทำงานนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตว่า 3 ตัวอย่าง 3 กรณีที่ครูยกมาเนี่ย แต่ละเงื่อนไข นักเรียนจำเป็นต้องจำภาพสัญลักษณ์ให้ได้ว่า แต่ละสัญลักษณ์ความหมายเป็นอย่างไรนะคะ การเขียนผังงานเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ ให้ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปใหม่นะคะ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าตัวเองเข้าใจแล้ว จดจำภาพสัญลักษณ์และความหมายสามารถใช้ได้ถูกแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองทำการบ้านครูเชอรี่ 1 ข้อนะคะ การบ้านที่คุณครูให้วันนี้มีข้อเดียวค่ะ ก็คือลำดับเหตุการณ์การพิมพ์งานวิชาวิทยาการคำนวณส่งคุณครูเชอรี่ในรูปแบบของกระดาษ ย้ำนะคะ พิมพ์งานแล้วส่งครูในรูปแบบของกระดาษ เอาละค่ะ วันนี้ครูเชอรี่ก็ขอทิ้งท้ายด้วยการบ้านข้อเดียวนะคะ ข้อนี้เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งนะคะ สวัสดีค่ะ